ได้มา 2 ปี Nine Entertain เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับผมก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนอกจากที่แบบว่าจะครบรอบ 22 ปีก่อนอื่นต้อง Happy Birthday 22 ปี Nine Entertain นะครับผมอยู่คู่กับคนไทยก็จัดงานดีๆแบบนี้ให้เราได้มาเจอกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็ได้มาเจอกับพวกเราศิลปินดาราทุกคนนะครับ
ครับผมก็ Happy Anniversary 22 ปีนะครับของ Nine Entertain นะครับแล้วก็เข้าร่วมมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
ใช่ครับ
3 แล้วนะครับ ก็ขอให้ Nine Entertain นะครับผมแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้จัดงานดีๆแบบนี้นะฮะแบบ อยู่คู่กับวงการบันเทิงต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข
อืม ครับ
อ่าล่าสุดไปมาเก๊ามา
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างจ้าฮือฮากันมากเลยร่วมงาน
โซเชียลแตกเลยค่ะ
อ่าก็กลับไปมาเก๊าครั้งนี้รู้สึกว่าเออโอเคก็แบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่าแฟนๆทางมาเก๊าฮ่องกงก็ตอบรับเป็นอย่างดีผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ได้ไปเจอกับแฟนๆตรงนี้นะครับแล้วก็เราได้ไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูแล้วเราเหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่าฮะอันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่เจอแฟนๆที่มาเก๊าหรือเป็น
อันนี้เป็นครั้งที่2 ครับที่ได้เข้าได้กลับมาที่มาเก๊าอีกครั้งครับ
ที่สองแล้วใช่ไหม อ่าฮะ ยังตื่น
moment เป็นยังไงบ้างคะที่นู่นแฟนๆแฟนยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคือจะบอกว่าจากครั้งแรกมาครั้งที่2เนี่ยเราเห็นความแตกต่างมาก เพราะว่าเรายังเปิดคลิปนอตอนอยู่ในห้องเราเปิดคลิปอยู่เลยว่าเฮ้ยครั้งมีคนเอามาเปรียบเทียบแบบว่าครั้งแรกอ่ะเรายังแบบมีแฟนคลับแบบนับจำนวนคนได้เลย แต่ว่าอีกรอบนึงคือแบบบัตรเต็มแป๊บเดียวคือบัตรเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าหรือว่าที่ฮ่องกงนะครับเราก็แบบดีใจมันดีใจที่ว่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำงานเราลงไปแล้วมีแฟนคลับชื่นชอบเราทั้งสองคนมากขึ้นก็ต้องขอบคุณนะครับผม非常感非常非常的非常感谢各位中国粉丝还是
ครับผม
โต
international fan thank you so much
Thank you so much โตเจ
多谢。
โตเจ
โตขึ้นมาจากครั้งแรกเนี่ยแบบจากแบบ80 100ตัวแต่ครั้งนี้โซเอาแบบโอ้โหเราแบบยังไงความที่แบบเราจะเป็นยิ่งใหญ่ไปเลยครั้งนี้ มันเติบโตแบบก้าวกระโดด
ครับผม จริงๆมันดีใจครับมันเป็นความอย่างที่พี่อู๋บอกครับเรารู้สึกว่าดีใจทุกครั้งที่แฟนคลับได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วก็โอเคเป็นการตอบรับก็ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เจอแฟนคลับแล้วก็ได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถึงแล้วก็ได้กลับไปรอบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ happy เหมือนเดิมครับ
อ่า
ผมส่วนตัวผมมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เติบโตแบบยิ่งใหญ่มากแบบพลุแตกแต่ว่ามันคือระยะเวลาครบรอบ1
ครับ
ปีเนาะที่เราทั้งทำผลงาน
อืม
เราได้ใช้ชีวิตต่างๆ แล้วก็มีแฟนๆเริ่มเข้ามาสนใจต้าห์อู๋ออฟโรดมากเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากๆอย่างที่ออฟโรดบอกเลยว่า
ครับ
ในครั้งนี้มันค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน อย่างเช่นที่ฮ่องกงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปไหว้พระกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแบบพายุเข้าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันกลายเป็น magic moment ที่พิเศษมากๆเลย ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ด้วยกัน
ใช่ครับ
เช่นที่มาเก๊าเหมือนกัน มันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราก็ไม่เคยได้เจอแบบนั้นเหมือนกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการไป fan meet ที่ต่างประเทศได้ดีมาก
เรียกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเนาะ
ครับผม
ๆ ใช่ครับ
ครับ
หลังจากนี้จะไปอีกไหมคะมี
แต่ว่า
plan ไปไหน
ครับก็จริงๆเรามี world tour ประกาศออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมีไปทาง
พนมเปญ
พนมเปญนะครับผมพนมเปญเสร็จปุ๊บเราก็ไปเวียดนามครับผมไปเวียดนามแล้วก็มีไปเกาหลีครับแล้วก็มีไปชิงเต่าครับผม
ไปเวียดนาม ชิงเต่า
เยอะเหมือนเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับผมมีประกาศด้วยสำหรับ ยาวไปถึงต้นปีหน้าเลย
ปีหน้าแต่ขออุบไว้ก่อนว่าที่ไหน
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน
ใช่เม็ดเยอะ
มันต้องเตรียมตัวยังไงกับการที่ไปเราไปหลายๆประเทศแน่นอนว่าโชว์มันอาจต้องไม่ซ้ำกันหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมตัวยังไง
จริงๆ ข้อดีของการไป World Tour คือ แต่ละประเทศก็มี culture ไม่เหมือนกันแล้วก็ภาษาไม่เหมือนกันเลยเราก็อาจจะมีด้วยการเตรียมอะไรบางอย่างอย่างเช่นภาษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
หรือว่าแม้แต่บางประเทศที่เราสามารถขอลิขสิทธิ์เพลงได้เราก็อาจจะใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ความฟินก็คือเหมือนกันทุกที่
เหมือนเดิมเพราะว่าเราไปเจอแฟนคลับคนที่รักเราชื่นชอบในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับผมเราก็แบบไปเต็มที่เราเต็มที่ทุกที่อยู่แล้วความแบบเป็นต้าห์อู๋ออฟโรดเราแบบไม่มีความแบบว่าแน่นอนเราแบบมาเถอะครับผมมาเถอะเราพร้อมเจอกับแฟนคลับทุกคน
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ยังติดใจที่มาเก๊าอยู่ก็คือที่ไปออกกำลังกายกัน
ครับ
เออหุ่นเหินภาพคู่อะไรอย่างเงี้ย
ถอดซ่องถอดเสื้อใดๆยังไงสิ
จริงๆ เคยบอก เคยคุยกันไว้แล้วว่าที่เราไม่ออกกำลังกายด้วยกันเพราะอย่างนั้นแหละผมเป็นคนชอบขิงส่วนเขาเป็นคนไม่เอาไม่ยอมแพ้ผมเป็นคนขี้เอาชนะ
อ่า
อ่า
ส่วนเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ถ้าเราออกกำลังกายด้วยกันมันจะเกินไปหน่อย
ครับ
อ่า
นี่แต่ว่าวันนี้ผมไปออกกำลังกายมาเขาก็แบบเฮ้ยอยากไปออกด้วยนะ
อ่า
คือไม่ใช่อะไรเราอะชอบเอาชนะแต่ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
อืม
ส่วนเขาอะแข็งแรงมากเขาไม่ยอมแพ้สักที
เอ
มันเลยเหนื่อยมากๆเวลาแบบว่าแบบไปเล่นด้วยกัน
อ เฮ้ย มันดีนะแบบพี่อู๋พูดว่าเวลาเล่นออกกำลังกายต้องออกด้วยกันมันจะเป็นเหมือนส่งเสริมกันผมก็แบบไม่ยอมเขาก็แบบ
ไม่ได้พี่ห่วงเดี๋ยวถ่ายรูปตลอดไม่เลย
เขาเขา
ไม่ส่งเสริมหรือ
ไม่ได้
ต้องสู้
แข่งกันส่งเสริมหรือแข่งกัน
มัน
ไม่มันทำให้เราออกกำลังกายแบบว่าโอเคแบบจะกินเยอะเราก็ต้องออกเยอะเพราะวันนั้นที่เราไปออกเพราะว่าเรากินเยอะมาก
ไป
กินเยอะมาก
กินเยอะมากทุกคน
มาเก๊าอร่อยของกินอร่อยของทานอร่อยจริงๆอร่อยทุกที่เลย
ของกินอร่อยมาก
ไม่แล้วคือพอรูปที่ออกแล้วแฟนไปทำก็ใส่ต้องใส่เสื้อให้ยังไง
ฮ่องกงผมแอบ
อ๋อ
เห็นแล้วน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากแล้วเขาตัดต่อเนียนมากเลยนะ
ใช่เขาจะตอบเป็นแบบมืออาชีพสุดๆ professional
ใช่
ก็เขาห่วงหรือเปล่าแฟนเขาห่วง
น่าจะห่วงแหละครับ
ใช่ก็ด้วยครับหลายอย่างครับก็ออกกำลังกายมาแล้วก็นิดนึงนะ
อ่า
เดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวไว้โชว์ด้วยกันจริงๆ
ก็นี่ผ่าน QC อ่า
จะมีบ่อยๆไหมเหมือนแบบแฟนคลับก็ชอบเนาะ
ของดีต้องรอดูครับไม่น่าบ่อยครับไม่น่าบ่อย
เออ พี่จะรอแคปด้วย
อ๋อ
ไม่แต่ว่าประเทศมาเก๊าถอดแล้วประเทศอื่นเขาคาดหวังแล้วนะ
เออ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับพอแล้วครับ
เออ
ไม่มีแล้วฮะ
อ่าฮะโอเคนะขึ้นทางขึ้นตรงเวทีแล้ว
ฝากหน่อยนะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่กันใช่ไหมยังไง
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้าห์อู๋ออฟโรดก็ยังจะมีผลงานเพลงต่อไปในอนาคตรวมถึงผลงานด้านการแสดงด้วยก็อย่าลืมใกล้ๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานของงานประจำปีของช่องวัน31วันสนั่นจอเดี๋ยวรอจับตาดูว่าต้าห์อู๋ออฟโรดจะมีอะไรแบบว่า movement อะไรหรือเปล่าในปีหน้า
ในปีหน้า ใช
แล้วว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
่
ครับ
ครับเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผม
อ่ะ เออโอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
insert แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ